คู่รักงานดีคัมแบ็กวงการบันเทิงหลังหายจากจอแก้วไป 7 ปี อีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและมีโมเมนต์หวานให้เห็นเรื่อยๆ แม้จะลูกสามแล้วก็ตามระหว่างฮาน่าทัศนาวลัยจากพงษ์และฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์บอกเลยค่ะว่าคู่นี้มีแต่คนอิจฉาเพราะสวยหล่อทั้งคู่ลูกๆก็หน้าตาดี DNA เป๊ะเวอร์กันทั้งบ้าน เราก็ไม่ค่อยได้เห็นผลงานของพวกเขาเท่าไหร่ ล่าสุดมีข่าวดีที่ทั้งคู่คัมแบ็กวงการบันเทิง เนื่องจากลูกๆก็โตกันหมดแล้ว สาวฮาน่าซึ่งที่หยุดรับงานละครมา 7 ปี ก็เริ่มคิดถึงบรรยากาศกองถ่าย บอกว่าที่ผ่านมาก็อยู่บ้านเฉยๆ นั่งรอลูกกลับบ้าน ลูกไปเรียนก็คิดถึงการทำงาน ตอนนี้ก็กลับมารับงานแล้ว และจ้างได้หมดเลย สามีก็กลับมารับงานมากขึ้น จากปกติสามีไม่ค่อยยอมออกจากบ้าน